ไทยต้องจับตา ลาวกำลังเลือกข้าง ระหว่างมังกรจีน VS หมีขาวรัสเซีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่ เมื่อลาว ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ที่มีพรมแดนติดกันยาวกว่า 1,800 กิโลเมตร กำลังอยู่ในจุดชี้ชะตา ระหว่างการเลือกกระชับความสัมพันธ์กับจีนหรือรัสเซีย ซึ่งทั้งสองประเทศมหาอำนาจนี้ ต่างพยายามขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง จีน พันธมิตรทางเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของลาว จีนถือเป็นคู่ค้าและนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของลาวในปัจจุบัน โดยมีโครงการสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ ได้แก่ รถไฟลาวจีนที่เชื่อมคุนหมิงเวียงจันทน์ ซึ่งทำให้ลาวกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการคมนาคมของภูมิภาค โครงการ Belt and Road Initiative ที่จีนลงทุนมหาศาลในด้านถนน เขื่อนไฟฟ้า และนิคมอุตสาหกรรม การลงทุนพลังงาน โดยเฉพาะโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำ ที่จีนมีบทบาทสำคัญในการจัดหาเงินทุน สิ่งเหล่านี้ทำให้ลาวพึ่งพาจีนอย่างมากในด้านเศรษฐกิจ แต่ก็สร้างความกังวลว่าลาวอาจติดกับดักหนี้ และสูญเสียอำนาจต่อรองในระยะยาว
รัสเซียยุทธศาสตร์ใหม่ในลุ่มโขง ในขณะที่จีนครองอิทธิพลทางเศรษฐกิจ รัสเซียเริ่มขยับเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะด้านความมั่นคงและการทหาร สัญญาณล่าสุดคือการจัดซ้อมรบร่วมลาวรัสเซีย ที่มีการนำเทคโนโลยีทางทหารและยุทโธปกรณ์เข้ามาแสดงแสนยานุภาพ รัสเซียยังมีความร่วมมือด้านพลังงานและเทคโนโลยีที่สามารถตอบโจทย์ลาวได้ หากลาวต้องการสร้างสมดุลไม่ให้จีนมีอิทธิพลมากเกินไป ผู้เชี่ยวชาญมองว่า รัสเซียอาจใช้ลาวเป็นฐานยุทธศาสตร์ เพื่อเสริมบทบาทในเอเชีย หลังจากถูกตะวันตกกดดันหนักจากวิกฤตยูเครน การสร้างพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของมอสโก ลาวจะเลือกข้างหรือรักษาสมดุล แม้ลาวจะพยายามรักษาจุดยืนเป็นกลาง แต่สถานการณ์ปัจจุบันทำให้การรักษาสมดุลเป็นเรื่องท้าทาย
หากลาวเอนเอียงไปทางจีนมากเกินไป จะทำให้จีนครองอิทธิพลในลุ่มโขงอย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลต่ออธิปไตยและความเป็นอิสระของลาว หากลาวเลือกใกล้ชิดรัสเซียมากขึ้น จะทำให้ภูมิภาคซับซ้อนขึ้น เพราะรัสเซียจะเข้ามามีบทบาทในภูมิรัฐศาสตร์ลุ่มโขง ซึ่งอาจทำให้ตะวันตกและอาเซียนต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ผลกระทบต่อไทย การตัดสินใจของลาวย่อมกระทบไทยโดยตรงในหลายมิติ ได้แก่ เศรษฐกิจและการค้า หากจีนยึดบทบาทนำในลาวมากขึ้น ไทยอาจต้องปรับยุทธศาสตร์การค้าชายแดน และอาจสูญเสียโอกาสการลงทุนบางส่วน ความมั่นคงและยุทธศาสตร์ทหาร หากรัสเซียเข้ามามีอิทธิพล ไทยอาจต้องรับมือกับการซ้อมรบ หรือการเคลื่อนย้ายอาวุธใกล้ชายแดน พลังงาน ลาวเป็นแหล่งไฟฟ้าสำคัญของไทย หากอิทธิพลจากต่างชาติทำให้ลาวปรับท่าที ไทยต้องเตรียมแผนสำรองเพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน ความสัมพันธ์การทูต ไทยต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งจีน รัสเซียและลาว เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาค บทสรุป การเลือกข้างของลาวไม่ใช่เพียงปัญหาของประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นประเด็นความมั่นคงระดับภูมิภาค ไทยในฐานะประเทศที่มีพรมแดนติดลาว ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และเตรียมกลยุทธ์รับมือทั้งในด้านเศรษฐกิจ การทูต และความมั่นคง เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติในระยะยาว